สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับกับมดนะฮะและวันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยมดก็ต้องมากับรถสวยๆนะครับ มาอีกแล้วครับ Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี ครับ ที่สำคัญคือเป็นรถปี ยี่สิบ และวิ่งเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลนิดๆฮะท่านผู้ชม รถคันนี้นะฮะ มดเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท และรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาท นั่นหมายความว่า เอ่อ condition ที่ดีที่สุดนะครับ คือ จัดแค่หนึ่งล้านห้าเก้าและถ้าใครอยากได้เงินไปลงทุนธุรกิจเพิ่มเติมจัดไปเลยครับล้านแปดดอกเบี้ยก็ถูกรับรถไปด้วยและได้เงินก้อนเกือบ สองแสน บาทนำไปลงทุนนะครับต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะฮะมดให้ดูยอดจัดก่อนแล้วกันนะครับในเมื่อจัดเต็มนะฮะหนึ่งห้าเก้าสามารถผ่อนได้สี่ปีเดือนละ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับห้าปีเดือนละ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทและหกปีเดือนละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทรถคันนี้นะฮะถ้าเครดิตดีนะครับสามารถหาดอกเบี้ยได้ถูกสุดคือ สองจุดห้าเก้า แต่เมื่อกี้ที่มดเสนอไปคือดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ รถคันนี้ออกศูนย์เดือนห้าปียี่สิบ ครบสามปีเมื่อเดือนห้าที่ผ่านมาคือเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี่เองนะฮะรถสามปีวิ่งไปแค่ สามหมื่น โลตกเฉลี่ยแล้วปีละ หนึ่งหมื่น กิโลถือว่าใช้งานมาน้อยมากครับท่านผู้ชม นะครับอันนั้นหนึ่งละเลขไมล์น้อยรถปีใหม่สองถึงแม้ว่าวารันตีของศูนย์ที่เขาได้มาสามปีเพิ่งหมดไปแต่ ทางมดเองอะฮะใครซื้อรถคันนี้นับจากวันที่ซื้อเรามีรับประกันนะครับเครื่องยนต์เกียร์และระบบไฟอื่นๆอีกสิบแปดจุดใหญ่ๆนะฮะที่วารันตีจากศูนย์เบนซ์นะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมเลยนับวันจะนับเวลาจากวันที่ซื้อนะฮะหนึ่งปีเต็มๆนะครับโอเค ข้อที่สามนะครับรถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสี คำว่าไม่เคยผ่านการทำสีคำคำพูดของมดสั้นๆเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยเคลียร์สีไม่เคยเบียดไม่เคยชนนะครับ รถที่มาวัน วันที่มาวันแรกครับมาก็มีการเปื้อนนิดหน่อยมดก็ได้โพสต์ตั้งแต่วันแรกที่ลงลงมาแล้วฮะว่า มาหน้าตาเป็นยังไงบ้างมาเสร็จแล้วเราก็ล้างนะฮะแล้วก็เคลือบสีทำความสะอาดสปาภายในภายนอกก็ได้รูปแบบออกมาลักษณะนี้นะครับซึ่งสวยกว่าวันแรกวันแรกก็สวยแล้วนะครับแต่วันนี้ มันเหมือนได้รถป้ายแดงครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าคันนี้จะไม่ใช่ตัว เอ เอ็ม จี เป็นตัว Avantgarde นะครับ แต่ มันต่างกันไม่เยอะและราคามันคุ้มค่ากับเงินที่อยู่ในกระเป๋าและเราได้รถขนาดนี้ไปใช้นะครับ มือหนึ่งก็ เรียกว่าประหยัดเงินไปเป็นล้านนะครับท่านผู้ชมครับรถคันนี้นะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ บวกกับพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเนี่ยชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะครับสามารถวิ่งได้สี่สิบกิโลนะครับโดยประมาณนะครับที่ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้ารถมีคนนั่งกันบ่อยๆเยอะๆเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการวางแขนเกิดขึ้นนะครับจะเกิดความแบบความเงาความมันแต่เนี้ย stitching ได้ทุกอย่างยังใหม่เหมือนเดิมนะครับลายไม้นะฮะมดขอดูแทนท่านผู้ชมนะครับลายไม้ข้างๆเนี่ย ไม่มีรอยไม่มีตำหนิรอยขีดข่วนเลยนะครับไม่ใช่แค่บานนี้บานเดียวนะครับประตูทั้งสี่บานที่เป็นลายไม้ไม่มีตำหนิเลยครับท่านผู้ชมนะครับ คอนโซลนะฮะคอนโซลลายไม้ลายเดียวกับด้านประตูเลยเพราะมันจะทำ loft กันหมดเลยนะครับลายไม้สวยงามนะฮะมีนาฬิกาบอกเวลาอยู่ด้านข้างนะฮะไม่ใช่ด้านข้างตรงกลางนะครับอ่าแล้วก็คุมด้วย touchpad ตรงนี้นะครับ touchpad ตรงที่วางมือใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูหน้าจอกันนะครับท่านผู้ชมว่า หน้าตาเป็นยังไงบ้าง นี่ อันนี้คือสตาร์ทติดแล้วนะฮะ ขึ้นคำเตือนกันเลย หน้าจอคันนี้ไม่เป็นระบบ touch screen นะครับ อ่าก็จะบอก นี่ฟังก์ชันต่างๆนะฮะก็ เป็นหน้าจอบอกไอคอนต่างๆนะฮะกดรูป home มานะครับเราสามารถใช้ touchpad เนี่ยเลื่อนบังคับได้นะครับว่าใช้ฟังก์ชันอะไรเมนูอะไรบ้างนะครับทั่วไป คันนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยมาอีกอย่างหนึ่งก็คือให้มาเป็นกล้องรอบคันนะครับมีกล้องถอยมาให้แล้วก็มุมมองเป็น เซ็นเซอร์สามร้อยหกสิบองศานะครับตรงนี้ นะครับประมาณนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยมานะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัว เอ เอ็ม จี ก็จะไม่มีหลังคาแก้วนะฮะแต่ความใหม่เนี่ย เข้ามานั่งในห้องโดยสารเนี่ยยังมองแบบ เออมันเหมือนรถใหม่มากท่านผู้ชมมันมันใหม่มากตำหนิแทบจะไม่มีเลยทีเดียวนะครับมาชมห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะฮะ บรรยากาศนะฮะก็ หนังทุกตัวนะฮะขออนุญาตดูแทนท่านผู้ชมเลยแล้วกันนะฮะรถ สามหมื่น กิโลหนังไม่มีขาดรอยย่นของหนังก็ไม่มีนะครับ ใหม่มากครับท่านผู้ชมเอี่ยมเลยแหละนะครับข้างหลังก็จะมีแอร์แยกโซนให้นะครับแอร์แยกปรับได้ซ้ายขวาแต่ไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้อุณหภูมิต้องปรับจากข้างหน้าอย่างเดียวนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเขาด้านหลังก็อันนี้เป็นความงามของบั้นท้ายของเจ้าตัว ซี สามร้อย อี นะฮะ พี่ๆหลายท่านอ้าวเป็นรถจังหวัดอุบลเหรอครับใช่ครับ พี่เขามาจากอุบลนะครับ ก็ เรียกว่าอะไรอะ ต้องต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยฮะพี่ก๊อฟแนะนำให้มดได้เจอกับพี่เขานะครับแล้วก็ได้มาทำการซื้อขายกันนะครับ อันนี้ก็ห้องเก็บสัมภาระนะฮะมันจะต่างกับรุ่นอื่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีตัวเก็บประจุเขาเรียกว่าแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ด้านหลังนี้นะฮะทำให้เก็บของสัมภาระได้น้อยนิดนึงนะครับแล้วก็อันเนี้ยมีที่ดึงสองอันถ้าเราดึงอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถพับเบาะและเก็บของได้อีกนะฮะเดี๋ยวมาทำให้ เอาออกละ <coughs> เดี๋ยวดูนะฮะพับเบาะแล้วเก็บของได้เยอะไหม นี่ สายชาร์จที่เอาไว้ชาร์จไฟบ้านนะฮะนี่มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เปิดชาร์จตรงนี้นะครับ ชาร์จไฟได้เลยนะครับ ชาร์จไฟทุกครั้งนะฮะเต็มก็วิ่งได้ประมาณสี่สิบกิโลนะครับมาตรฐานของเขาเลย อ่าเป็นไฟฟ้าตรงนี้นะครับมีกดไฟฟ้าได้นะครับ ทำไมทำไฟฟ้ามาแล้วมันวิ่งได้น้อยจังสี่สิบกิโลไฟฟ้าจริงๆแล้วเขาเอามาช่วยปั่นเพิ่มแรงม้าเข้าไปฮะให้รถมันวิ่งได้แรงมากขึ้นแต่มันก็เหมาะสำหรับการวิ่งไปติ๊กตอกติ๊กตอกซื้อข้าวซื้อของเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะบางครั้งมดก็มีอยู่คันหนึ่งเหมือนกันใช้ก็วิ่งชาร์จสี่สิบกิโลชาร์จทุกวันเลยแต่พอมันหมดสี่สิบกิโลแล้วก็ตัดเป็นพลังงานน้ำมันเหมือนเดิมนะครับอ่ะ รถคันนี้นะครับถ้าใครได้ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะใครมองหา Mercedes-Benz ที่จะใช้งานอยู่นะฮะในงบประมาณไม่เกินสองล้านเนี่ยคันนี้ เงินสบายกระเป๋ามากไม่ใช่เงินสบายกระเป๋า งบสบายกระเป๋ามากนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันได้รถที่สภาพป้ายแดงใหม่ๆไปใช้แน่นอนนะฮะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้า จะหารถสวยๆมาชมกันอีกสภาพป้ายแดงอย่างเงี้ยชอบนะฮะใครจะขายก็ฝากแนะนำให้มดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะรถคันนี้อยู่ที่ เอ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า search ใน Google Map ก็ได้นะครับตัว A ตัว M เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยว Google Map จะพาท่านผู้ชมมานะฮะหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็โทรสอบถามมดได้นะฮะศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก สี่ ห้า หก ห้า วันนี้มดลาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่หารถสวยๆมาให้อีกนะฮะไปละ สวัสดีครับสวัสดีครับ